ครับ ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับเนื่องจากรัฐบาลเองนั้นก็ได้ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมาก่อนหน้านี้ก็ครบเดือนแล้วแล้วก็ ทางรัฐบาลเองก็ยืนยันนะครับที่จะต่อสถานการณ์ฉุกเฉินกันออกไปอีกหนึ่งเดือน นะครับในส่วนของมาตรการสาธารณสุขก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่ได้ดำเนินการ ขณะนี้เราก็ทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าอัตรา ผู้ติดเชื้อก็ลดลงนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนผลกระทบ ด้านเศรษฐกิจ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากมาตรการของรัฐนะครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งต้องตกงานนะครับหรือว่าขาดรายได้ รัฐบาลเองแม้ว่าจะมีมาตรการเยียวยาแล้วก็ชดเชยให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ทั้งเรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับแต่ว่าก็ดูจากตัวเลขแล้วก็ประสิทธิภาพของการเยียวยาเนี่ย ผู้เดือดร้อนที่มาลงทะเบียนเนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ดล้านคนขณะนี้ก็มีผู้ที่รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวนหนึ่งนะครับยังได้ไม่ถึงสิบล้านคนเสียด้วยซ้ำไปนะครับ จึงมีความชัดเจนครับว่าการเยียวยานั้นก็อาจจะมีความล่าช้าขาดประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ได้ทันต่อการ แก้ไขความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ขณะนี้ พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนของเรานั้นต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุด เมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรค ได้มีการประชุม แล้วก็มีเรื่องนะครับสำคัญที่จะสรุปจากผลการประชุมของคณะกรรมการเนี่ยซึ่งมีสาระสำคัญทั้งสิ้นสามประเด็นด้วยกัน ในประเด็นที่หนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของการเยียวยา เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะมีความเห็นในเรื่องดังกล่าวแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวท่านวัฒนาจะอธิบายในรายละเอียด ส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องที่ท่านวัฒนาจะอธิบายเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องของมาตรการเรื่องของการคลายล็อกหรือว่าผ่อนปรนมาตรการทางเศรษฐกิจ หากรัฐบาลเองนั้นยังยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการเยียวยานะครับเป็นรายครอบครัว ตามที่พรรคเพื่อไทยก็ได้พยายามที่จะเสนอให้รัฐบาลได้ เป็นแนวทางในการเยียวยาเพื่อให้ครบนะครับทั้งเรื่องของ ทั่วถึงเพียงพอแล้วก็รวดเร็วนะครับแต่หากยืนยันเช่นนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มอาชีพที่สำคัญอีกกลุ่มอาชีพหนึ่งก็คือกลุ่มอาชีพเกษตรกร นะครับซึ่งได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกันเหมือนกับกลุ่มอาชีพอื่นๆซึ่งตรงนี้ครับพรรคเพื่อไทยก็ขอเรียกร้องนะครับให้ช่วยเหลือและก็เยียวยาพี่น้องเกษตรกรเป็นรายครอบครัวนะครับส่วนจำนวนเงินที่เราเห็นว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็น่าจะสอดคล้องกับสถานการณ์ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรก็คือครอบครัวละ สามหมื่นห้าพัน บาท นะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งนั้นก็จะเป็นกรณีลูกจ้างในระบบประกันสังคมนะครับซึ่งขณะนี้ ยังมี พี่น้องซึ่งอยู่ในระบบประกันสังคมอีกจำนวนมาก นะครับยังไม่ได้รับเงินชดเชยหรือว่าเงินเยียวยาทางพรรคก็ต้องขอเรียกร้องนะครับให้ผู้มีอำนาจนั้นได้จ่ายเงินตามสิทธิ์ให้แก่ลูกจ้างดังกล่าวโดยเร็วที่สุดนะครับไม่ควรจะ ช้าไปกว่าสิ้นเดือนนี้นะครับนั่นก็เป็นประเด็นที่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมเข้าไปส่วนประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับการประชุมวิปรัฐบาลเมื่อวานนี้นะครับซึ่งทางวิปรัฐบาลนั้นมีมติปฏิเสธนะครับในการที่จะให้ความร่วมมือลงชื่อเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ นะครับเรื่องนี้มีรายละเอียด ความเห็นของพรรคเพื่อไทยต่อกรณีนี้อย่างไรนะครับขอเชิญคุณหมอชลน่านครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ